สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง เฮ้ย หนาวหลายค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องมากินข้าวแลง แต่ว่าข้าวก็บ่อยากเด้อค่ะ เพราะว่ากินกับช่าง ว่าหั้นนั่นช่างเพิ่นเฮ็ดเนื้อเนาะ สาวเฉิ่มก็เลยกินนำเพิ่นหน่อยนึงค่ะ ก็เลยอยากกับพี่น้องนี่ค่ะ สิพาพี่น้องมากินต้มหมี่เนาะค่ะ หนึ่งห่อเนาะพี่น้องเนาะ พวกเส้นค่ะ ซั่วหมี่เนาะค่ะ สิกินแบบใดเนาะค่ะ มีสูตรนี้แล้วก็บ่ต้องย้านแบบว่าก๋วยเตี๋ยวหรืออิหยังสิ สาวเฉิ่มบอกเลยว่าสูตรนี้มันเด็ดกว่าเนาะค่ะ เริ่มจากเฮาต้มน้ำละลาใส่หมี่เนาะค่ะ ใส่ชูรสลงไปหน่อยนึง หน่อยนึง ผงปรุงรสค่ะ มันก็สิแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสูตรที่แบบว่ากินแทนก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบว่า คันยามเฮาอยากจั่งซี้คือแบบแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวก็แล้วกันนะพี่น้อง ผงปรุงรสแต่มันยังบ่พอ ก็ใส่พริกลงไปค่ะ แดงเลย บักนาวค่ะ หนึ่ง ปรุงให้เบิ่งพร้อม เพราะว่าเพื่อพี่น้องไปเฮ็ดกินคือสาวเฉิ่มมันก็เลิศหรูอลังการ <laughs> บ่แม่นเลิศหรูอลังการ แค่นี้ก็เลิศหรูอลังการ พี่น้อง หมายถึงว่าสำหรับคนกินแซ่บดอกล่ะ สาวเฉิ่มเป็นคนกินแซ่บเนาะ เฮ็ดอิหยังมันก็แซ่บไปหมด พี่น้องก็สิว่าตั๋วบ่ บ่ได้ตั๋วเด้อค่ะ สาวเฉิ่มแซ่บอีหลี พี่น้องอาจจะมากินคือสาวเฉิ่มอาจจะบ่แซ่บดอก บักนาวเสร็จปุ๊บ น้ำปลาเกลืออิหยังบ่ต้องใส่ น้ำปลาร้าบ่ต้องใส่เด้อค่ะ สาวเฉิ่มใส่ซอส หรือว่าพี่น้องจะใส่น้ำปลาก็ใส่เลย เฉิ่มใส่ซอสแม็ก ซอสดำเขาเอิ้น
อันใหม่ๆ ก็มีอยู่ข้างใน
คนเลยเป็นพี่น้อง แซ่บบ่ค่ะ โอ้
นี่เดี๋ยวไม่ได้เลย
มาค่ะ แซ่บคักบัดเนี่ย ผักสดๆ มาเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ เมื่อมื้อวันเว้นเนาะค่ะ สาวเฉิ่มกะเมี้ยนเฮือนเนาะค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะค่ะ นี่ล่ะ เก็บพวกซอกพวกสั้นเนี่ยลงมานะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นสาวเฉิ่มสิให้ช่างเพิ่น อิหยังก็ล่ะ แต้มให้ หรือว่าเชื่อมให้เนาะค่ะ แล้วก็สิทาสี เอาไว้มาใส่แบบของใช้ในครัวเรือนเฮาเนาะค่ะ นี่พี่น้อง กะอันเก่านั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเฮามาประยุกต์ใส่ใหม่เนาะค่ะ ประหยัดงบลงพี่น้อง มาค่ะ กะละมังหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เอิ้นว่าชามหรือว่ากะละมังก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันใหญ่กว่าขนาดถ้วยเนาะ ส่วนในหูดำกับอันพ่อกับแม่เพิ่นก็กินหลังกล้องมื้อนี้ค่ะ เพิ่นก็กินต้มมาม่าคือกัน <laughs> ตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่เรื่องต้มมาม่า มาเด้อพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บมากเลย ถั่วค่ะ จิ้มกับกะปิ แซ่บ
โอ้ งามนะ
สลัดน้อย สลัดใบยาเนี่ยละ เจอกันค่ะ สาวเฉิมเสียเมื่อวานยัง แดงค่ะ หนาวสิมันแซ่บ สลัดจังซี่เพิ่นบ่บ่งนี่แหละ เพิ่นหว่านเอา หวาน บำ ตักน้ำมาให้นะ เฮ้ย หนาวพี่น้อง บ่รู้สิเฮ็ดเมนูหยัง นึกถึงต้มหมี่ด้วย สามยักษ์เลยค่ะ ผักกะแซ่บแซ่บ ต้นหอม
ต้มยำมันมีหลายสองห่อ มีสองห่อก็มีแบบนี้
ใส่มะนาวเอาลูก เป็นต้มยำเหมือนเดิม
ใส่มะนาวเอาเลยนะ มะนาวเนาะ ฮะ เอาน้ำของลุงบอมมาใส่ เอาน้ำต้มยำบ่ เล็กน้อยเนาะ
เด็กเด็กนี่ต้มยำตากล้องถ้วยหนึ่ง เอ๊ะชิมดู
ป้าเห็นเครื่องต้มยำไม่ใส่มั้ง
ตากล้องลองชิมดูพอดีไหมตักใส่ถ้วยเลย เรื่องต้มใหม่
โอ้ยน้ำอันนี้เด้
ครับกำลังจะไป
สองอันนั้นเด้
ตักอันนี้ให้นางได้ด้วยนึง
หลานสาวกับหลานชายเพิ่นมาเล่น
น้ำมันเผ็ดที่ละเออ แล้วให้นางเลยเออนี่นะ
ลูกชิ้นเอาบ่
เอากินไหมไม่เอา ต้มยำให้นาง เกาหลีเออ น้ำเผ็ด
น้ำเผ็ดเลยบ่
เพราะนั่นก็กินพี่น้อง
บ่ต้มใส่อีกคน
กินข้าวกับพัน
อ้าวข่อยว่าใส่น้ำ
พันป่า
บอกว่าน้ำไม่มีนะ
เออเอาเลย
เอาไปบ่วงหาบ่วงไปมา
คนมันเสียบไปดิแต่ว่าคนกัน
บ่วงอยู่ใส่บ่
อืม มักหวานมักเค็มเฮาก็ปรุงเอาเนาะค่ะ
ลาไปกินใส่เนี่ย
มาเดี๋ยวต่อให้
อืม
ไปเลยไปเลย
แซ่บแฮง
ยิงตัวเอง
ได้เคลียร์ห้องข้างในแล้วก็อุ่นใจละหน่อยนึง เหลือข้างนอก
เฮ้ยยิงสามตัวชนะเลย เห็นไหม ยิงสามตัวชนะเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย จะกินเหรอ
อืมชอบ
กินเราจะเล่นก่อน โอเคกินเลย
ไปกินไปกิน ไปกินไปส่งให้
แต่ก่อนคือบ่กินซอสอันนี้เนาะค่ะ
โอ้
ซุมื้อนี้ก็มัก กว่าสิกินน่ะไปกินข้าวร้านโจ๊กเพิ่นมีอันนี้ให้เนาะวันนี้เราสั่งแกงเส้นเฮาเราใส่นี่แซ่บ อืม แต่ละคนค่ะมาม่าหมด <laughs>
เฮ้ย
อืม
ก่อนไหม
ยังขนมอยู่
ช่วยกันหน่อยดิเร็ว
ไปย่าสรุปแล้วหนูกินรสอะไร
ต้มยำ
ต้มยำ
บอก
แม่เขาไปใส่รองเท้ากันนะ
ถามใหญ่เลยเธอ
โอเคไหม รองเท้ากัน
อืม
เอา เอามาเอาไปเลย จัดเลยจัดเลย จัดรวด ไม่เล่นเลยเดี๋ยวไปกินแล้วมาม่านี่นะ
นี่อาหาร
ขอบคุณ
อ๋อเหมือนแหละเหมือนป้าเปิดร้านไอ้อะไรนะ ข้าวต้มเลยเนาะ มีโรงอาหารเหมือนแบบนี้ไงเนี่ย โครงร้านเราเหมือนร้านอาหารแล้วเนี่ยแค่เอาตัวมันตั้งนี่
ตั้งแถวเป็นร้าน
อืม
ร้านข้าวต้ม
ร้านอาหารนะ เราเปิดร้านอาหารละ
อืม
กินไหม
แค่เอาตัวมาตั้งเนี่ยเป็นร้านอาหารได้เลย
กินไหม กินไหม
กินอร่อยไหม
แกงมะไม่หลายๆค่ะ สร้างถือใจหลายขอให้ขอกลับเมื่อให้ลูกให้เมียเมื่อทุกคนได้ห่อให้
ไม่ใช่บวช
เรื่องหูหนู
มัน นี่เลยเหรอ
อ่าแตงไหม อืม อ่าให้น้องกรอบด้วย อืม
มาอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยว
เอา
ย่าทำให้อยู่
มาแล้วครับ
โอเค นั่งรอเดี๋ยวญาติ
ย่ากำลังต้มอยู่
ว่างันเป็นมาเป็นอิ่ม
กินมือต้มน้ำนะ
เออ เดี๋ยวเรากินน้ำด้วย
ว่าหันเพิ่นว่าเพิ่นอิ่ม มานี่หมู่ก็กินเอื้อยก็กิน น้องอิงซ้อนค่ะ มันก็อยากน้ำมันเนี่ย
เริ่มเป็นลังเลย กินอะไรกินตาม
เดี๋ยวนะยากำลังต้มอยู่
บ่เกิน6 ขวดแล้ววะนี่ไง กินลังเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
อืม
โอ้เดี๋ยวมาเป็นลังเลย
อืม
น้ำไฟ อร่อยไหม
อืม
เดี๋ยว
<laughs>
น้องขอลูกชิ้นมา
อยู่ไม่ใช่
เออ
เอาลูก
เฮ้ยหนาวพี่น้อง
ชิ้นใหญ่ๆนะ ลูกชิ้นหมดแล้ว ไข่ไหม ไข่ไหมล่ะ ไข่ไหม
มาแล้วค่ะ
ลูกชิ้นเนี่ยเธอไม่ชอบ
เขาบอก
อร่อยไหมทีนี้ กินบอกอร่อยไม่อร่อย
แล้วไปแล้วห้องนึง
มันซื้อ
ตรงห้องเก็บข้าว ไปบ่ได้ค่ะตรงนี้ไปใส่บ่ได้ ต้องเบิ้งทาง อาหารการอยู่การกินขาดเรือยังต้องแล่นให้เพิ่น คันมื้อใดแม่อยู่ไกลเนี่ย ถ้าไม่มื้อนี้แม่เราไปซอยงานเพิ่น
เอาลูกเอากินพี่กินของผมพี่ กินเลยกินใจกินโต๊ะพี่เอา
เดี๋ยวไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวหา
ซ้อนอยู่นี่ลูกนึงไง
หาซ้อนมา
เธอบอกเธอที่แรกเธอไม่กินไง
เอาน้ำมา
เยอะเธอไม่กินไง
ต้มอีกบ่ปอม
เรากินเข้าไปแล้วตอนนี้
เอ็นมากินกับป้าไหม
ไป
ปอมเอาอีกบ่
ลูกชิ้นเหลือไหม
มาเร็ว
ถามป้าลูกชิ้นเหลือไหม
มาเลย
วันถามว่า
เออจากที่น้องมันเกี่ยว
วัน
มาข้างนี้มาข้างนี้
วันลุงบอมถามว่าลูกชิ้นเหลือไหม
ขอบคุณครับ
เหลือลูกนึงครับ
มันจะกินด้วย แม่มีนึงเนี่ย
อืม
ครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
เอาของนี้ของนี้
เนาะ ครับวางโทรศัพท์ก่อนนะกินมาม่าแล้วก็เล่นนะวางก่อน
เดี๋ยวเก็บมาต้มต้ม
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมหล่อๆก่อน
ครับ
ครับคิดถึงผมไหมครับถามสิ
ครับ
ผมไม่ได้ออกกล้องนานเลย
เฮ้ย
<laughs> พูดดีๆสิ ผมรักท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เออ <laughs> อ่ะทานได้แล้วทีนี้มันก็ มาดูสิ ร้อน ร้อนไหม
ร้อน
มาซ่อมอยู่ไส
เออเป่าก่อนเนาะ
ซ่อมให้น้องนี่
อินจันจะเป่าก่อน ไม่เดินนะครับเดี๋ยวเศษเหล็กเยอะ ช่างยังไม่ได้เก็บเลย นั่งดีๆ
ว่างกินเล่นไม่ใช่กับ
ไม่ยก
ลุงบอมกิน
ลุงบัมก็กินพี่เตก็กิน เห็นไหมแล้วหนูก็หิวใช่ไหม <laughs> ตอนนี้น้ำหนักจังโลแล้วนี่ อินจันน้ำหนักกี่โลละ
4 2
ผอมไหม
2
ว้าวผอมผอม
สับ
ครับเดี๋ยวค่อยกินนะ เอ้ยกินก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นนะ ผอมบนผอมค่ะ
มีพร้อม
เออ
เอ้า
หอมนะ
ซ่อมเหรอ เอาซ่อมให้หน่อยครับ
ซ่อมเลยครับเนี่ย
มาสอบมาสอบ
บ่วงผมอยู่ได้แล้วตัดไว้แล้วก็มาซ่อม
เช็ดเช็ดเช็ด
ผมหิวหนักแล้ว บอกท่านผู้ชมสิ ผมไม่ไหวแล้วครับ
ผมหิวหนักแล้ว
ใครอยู่บนเด็กไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืม อ๋อพอแล้วเดี๋ยวไปหน่อยพี่น้อง เป่าก่อนเป่าก่อน
เด็กเลย
อิ่มแล้วค่ะ
อืม
กิน แล้ว
กินอะไร นิดเดียว
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับไว้ซึมนี้เด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าวแลงเนาะค่ะ ง่ายๆค่ะ ทุกคนในครอบครัวเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นในหมูดำเฟียปูยานเนาะค่ะแล้วก็อินซ้อนเนาะค่ะ กินข้าวนำกันเป็นเมนูต้มมาม่าเมิดเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> กับทอดไข่ค่ะลืมบอก
น้ำ
นี่ไงครับนี่ไงอ้าวไปไหนละ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซะนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ และเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ